ดีจ้า สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านจ้า วันนี้พาแม่อำไพออกมาเล่นข้างนอกค่ะ ออกมาเล่นน้ำเล่นโคลนจ้า ดู นี่ค่ะ แบบชอบมากเลย ได้เล่นโคลนได้เล่นน้ำนี่จ้ะ ดู ค่อยๆปล่อยเขาเล่นเขาจะได้ผ่อนคลายสบายเนื้อสบายตัวค่อยๆถูไปจ้ะ เล่นก็เล่นก็ยิ้มค่ะเหมือนเด็กเลยค่ะเหมือนเด็กได้เล่นน้ำเลยจ้านี่ ดู ทั้งนอนเล่น ทั้งยืนเล่นค่ะ เกียกโคลนเกียกขี้ตมไปเบิดแล้วเนี่ย ช้างเล่นน้ำจ้ะทุกท่านจ๋าเขาช้างเล่นน้ำแม่อำไพเล่นน้ำจ้ะ ดูค่ะดูนู่น กลิ้งไปกลิ้งมาเลยดู โน่นเนี่ย น้ำไปเป็นคลื่นเลย <laughs> นอนลงแต่ละทีน้ำก็เพื่อมเลยจ้ะ ขี้โคลนอยู่บนหลังเต็มเลยกลิ้งให้ขี้โคลนออกหน่อยบ้า นี่จ้ะ ถูไปถูมาเล่นไปเล่นมาเลยจ้า เป็นยังไงเนาะสบายตัวไหมได้เล่นน้ำแล้วนี่ฮะ สบายตัวไหมจ้าแม่อำไพจ๋า แต่ก่อนเป็นหญ้าค่ะตรงนี้หญ้าเต็มเลยแม่อำไพถูจนแบบ เกลี้ยงเกลาเลยค่ะ นี่ แล้วก็จะเล่นอีก นั่น <laughs> อันนี้คือบริเวณนี้จ้าที่เราเอาแม่อำไพมาผูกค่ะที่เดิมจ้านี่ค่ะ ปกติก็จะผูกที่ต้นไม้นี่ค่ะเราก็เลยเปลี่ยนบ้างค่ะเปลี่ยนให้เขามาเล่นที่ลำคลองบ้างค่ะเล่นน้ำตรงคลองบ้างข้างบนก็จะมีช้างอีกเยอะค่ะ จ้ะ นะคะ มาอีกมาดูเขาจะเล่นอีกไหมคะ ยืนนิ่งค่ะ อาจจะได้ถ้าเขาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเขาก็จะยืนนิ่งยืนฟังค่ะว่าเป็นเสียงอะไรเอ่ย นู่นนะ จะเล่นอีกไหมคะ นะมาดูด้านหน้าหน่อยสิคะแม่อำไพจ๋า ไหนอ่ะเล่นน้ำยังไงอ่ะหัวมีแต่โคลนเลย นี่จ้ะ ไม่รู้ฟังเสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะเล่นอีกไหมคะ เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะเล่นอีกจ้ะเขาก็ค่อยๆเล่นของเขาไปค่ะ ใกล้ๆเลย มาดูแม่อำไพของเราเล่นน้ำไปไหนแล้วจะไปไหนเนาะได้ยินเสียงช้างข้างบนจ้ะ เขาได้ยินเสียงช้าง เขาก็เลยนิ่งฟังค่ะ จะไปหาเขาแล้วบอกเหมือนกับตัวเองจะไปถึงเขาเนาะ จะเดินไปไหนเนาะคุณแม่จ๋าแม่อำไพจะไปไหน หาอะไรกินบอก หาหญ้าหาอะไรตามลำคลองกินจ้ะ เล่นไปเรื่อยๆค่ะปล่อยให้เขาเล่นไป อีกสักพักค่ะเขาถึงจะเล่นใหม่จ้ะ และขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตาม ช่อง Ampai Channel จ้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ้าขอบพระคุณมากๆค่ะ